ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมจะมาทำผัดฉ่าปลาดุกกันนะคะ ไปดูเลยค่ะว่าล้างปลาดุกยังไงไม่ให้คาวนะคะ เราจะใช้แป้ง แป้งมันนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้แป้งข้าวเจ้าได้นะคะ แช่ แช่ไว้สักสิบนาทีนะคะ แล้วก็มาล้างออกแบบนี้ แช่กับเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดปลาจะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาผัดกันเลยค่ะพี่น้อง ผัดจังใดให้แซ่บนะคะ อ่า ตอนตำพริกกระเทียมนะคะ ใส่พริกขี้หนูพริกแห้งนะคะ ป้อมโขลกตำกระชายลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมเลยค่ะ ค่ะ อ่า พอผัดให้หอมได้ที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาปลามาลงเลยค่ะพี่น้อง ปลาดุกเนี่ยถ้าล้างไม่สะอาดจะคาวมากนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้แป้งนะคะ แช่เอาไว้แล้วล้างนะคะ กับน้ำเกลือ จะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ เพราะปกติป้อมจะเป็นคนที่ไม่กินปลาดุกที่ผัดสดแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะใช้ผัดแบบทอดก่อนนะคะ แต่อันนี้พอผัดล้างทำแบบนี้แล้ว เอามาเวลาเราไปกินนะคะ จะไม่มีกลิ่นคาวของปลาดุกเลยนะคะ ปรุงรสด้วยผง อ่า ปรุงรสนิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งหรือสองช้อนโต๊ะได้นะคะ น้ำมันหอยจะทำให้นัวนัวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสักช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะ ค่ะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็ อ่า ผัดไปให้ อ่า ปลาสุกสักประมาณนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเอา เออ ใส่น้ำตาลทรายด้วยค่ะ ลืมนะ ใส่น้ำตาลทรายไปตัดรสนิดนึง แล้วก็จะมีรสเค็มๆหวานนิดๆ แล้วก็เผ็ด แล้วก็แซ่บนะคะ อ่า ผักที่เราใส่นะคะ ก็จะมีพวก อ่า ใบมะกรูดนะคะ กระชาย กระชายนี่ขาดไม่ได้เนาะ ผัดปลา แล้วก็ เอ่อ อ่า พริกไทยค่ะ พริกไทย พริกไทย อ่า สดนะคะ เนาะ แล้วก็ พริกเขียว พริกแดง พริกเหลือง ถ้ามีก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คือแบบราดข้าวเป็นเมนูที่เปลืองข้าวนะคะ คือบอกเลยว่าถ้าทำแบบนี้นะคะ คือแซ่บปลาดุกนี่แบบไม่มีคาวค่ะ ใส่มะเขือไปเล็กน้อย ที่บ้านมีมะเขือหลงอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ มะเขือเปราะ มะเขือพวง ก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้องนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของป้อมนะคะ พอดี ผัด ผัด ผัดฉ่าปลาดุกนะคะ แล้วแบบรู้สึกว่าอร่อยมากก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ของป้อมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ พี่น้อง อ่า <laughs> ดูแลสุขภาพกันค่ะพี่น้องเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ